สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้พี่พิมพ์พามาดู เพื่อนๆบางคนถามเข้ามานะคะว่าพี่พิมพ์ต้นทุนน้อย เราจะลงทุนขายลูกชิ้นได้ไหม ก่อนอื่นต้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่พิมพ์ด้วยนะคะ คลิปนี้พี่พิมพ์จะพาทุกคนไปดูนะว่าพี่พิมพ์ลงทุนไปต้นทุนอยู่ ประมาณ 1,400 นะคะทุกคน มาดูกันว่า จะได้ลูกชิ้นกี่ถุงนะคะ มันไม่ยากนะคะทุกคน ต้นทุนน้อยก็ขายได้นะคะเราเริ่มจากน้อยไปหาเยอะนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะพาทุกคนมาเสียบ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็มาดูก่อนนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะ ซื้อมาได้กี่ อย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปูอัดนะคะ ปูอัดเนี่ยอร่อยมากเก็บง่ายค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ เวลาเขามาส่งมันจะมาแบบใส่ถุงเยอะๆมานะคะอัดมาเราก็มาเทออกนะคะ อันนี้จะเป็นแหนมปลากายนะคะแหนมปลากายพี่พิมพ์ขายชิ้นละ15 บาทนะคะ อันนี้พี่พิมพ์ก็จะมาเทออกนะคะเวลาเรานั่งเสียบแล้วมันจะง่ายว่าเราจะหยิบจับอะไรมาเสียบก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็เทออกให้หมดก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเสียบกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้หมูนะคะสีเหลืองๆนะคะ สีส้มๆนี่เป็นทอดมันกุ้งนะคะทุกคน แล้วก็จะมีหนังกรอบมีลูกชิ้นหมู แล้วก็จะมีน้ำมัน นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเสียบกันเลยนะคะทุกคน ทั้งหมดนี้ ต้นทุน 1,400 นะคะ ไม้ที่พี่พิมพ์ใช้แล้วพี่พิมพ์ไม่ได้ทิ้งนะคะทุกคนนะ พี่พิมพ์เอามาล้างแล้วก็ตากแดดนะคะแล้วก็มาเสียบได้นะคะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้สกปรกนะคะมันสะอาดค่ะ แล้วก็ลดต้นทุนเราได้เยอะเลยนะคะ อันนี้ก็พ่อค้าตัดชีสนะคะเป็นชีสใหญ่นะคะชีส100 กว่าบาท เราก็มาเสียบขายไม้ละ10 บาทนะคะ เดี๋ยวเราก็ ดูวิธีเสียบไปเลยนะคะ พอเสียบเสร็จนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่พิมพ์จะ มาคิด ต้นทุนออกแล้วก็จะมา บวก ว่าได้กำไร ได้เท่าไหร่นะคะซื้อต้นทุนไป 1,400 นะคะ เดี๋ยวทุกคน ดูไปเรื่อยๆนะคะ ชีสนี่เด็กนักเรียนชอบมากเลยทุกคน เวลาเราไปซื้ออย่า ขาดนะต้องซื้อติดมาด้วยนะชีสอันนี้นะ เด็กนักเรียนชอบแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ชอบค่ะ วันนี้ก็จะให้ พ่อค้าเป็นคนเสียบไม้นะคะพี่พิมพ์ก็ อยู่ข้างๆนี่แหละพี่พิมพ์ทำ หั่นพวกผักพวกทำน้ำจิ้มนะคะ ไม้ที่พี่พิมพ์ใช้ก็จะเป็นเบอร์ 9 แล้วก็เบอร์ 8 นะคะเพราะว่าเบอร์ 10 มันจะยาวไปนะคะ มันจะใส่ตู้ ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ พ่อค้าก็เสียบชีสเสร็จแล้วนะคะ สวยงามไหมคะ ก็วางไว้กะละมังนะคะเราเสียบเสร็จแล้ว วางไว้เป็นสีๆเลยเวลาเราเรียงขึ้นตู้จะได้ง่ายนะคะทุกคน เราซื้อลูกชิ้นมาไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรเลยนะเพราะว่าถ้าเราเอาไปล้างมันจะ ทำให้ เนื้อไส้กรอก ซีดนะคะแบบว่า มันจะหมองๆไปเลยมันไม่แดงนะคะ แต่ถ้ามันเมือกจริงๆแล้ว เราค่อยล้างนะคะ ถ้ามันไม่เมือกก็เสียบเลยได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกใหญ่นะคะพี่พิมพ์ขายอยู่ชิ้นละ10 บาทนะคะเป็นไส้กรอกแหลมทอง ขายดีค่ะ พี่พิมพ์ลงทุกวันเลยไม่ขาดนะคะ เวลาเราทอดเราต้องบั้งก่อนนะคะทุกคนนะ เนี่ยสวยพ่อค้าโชว์ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังกรอบบิ๊กนะ หนังกรอบบิ๊กนี่ก็กำไรดีนะคะบิ๊กบิ๊ก ขายไม้ละ10 บาท บางคนอยากขายไม้ละ5 บาท ก็เอาอันเล็กได้นะ มันจะมีชิ้นเล็กอยู่ เอามาขายไม้ละ5 บาทนะ แต่พี่พิมพ์ว่าไม้ละ5 บาทมันเปลืองไม้ ก็แล้วแต่บางคนเนาะ บางคนก็ชอบขายอันเล็กก็ขายไปไม่เป็นไรนะคะ อันเล็กก็ได้กำไรเหมือนกันค่ะ เสียบไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนี่ก็จะเป็นไส้กรอกนมนะคะ เด็กนักเรียนเขาเรียกไส้กรอกนม ไส้กรอกสีชมพูนั่นแหละค่ะ นี่เสร็จแล้ว เสียบไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้พี่พิมพ์ทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนแบบมือใหม่นะคะ ให้ทุกคนได้ดูว่าเงิน 1,400 ก็ซื้อลูกชิ้นมาขายได้นะคะ ไม่ต้องรอ 3 4 5 พันก็ขายได้นะคะ 500 1,000ก็ขายได้นะทุกคนนะ เราก็เก็บเล็กผสมน้อยไปนะคะ พอเรามีทุนเยอะๆเราก็ขายเยอะได้ พี่พิมพ์ก็ผ่านจุดนี้มาแล้วค่ะ แรกๆพี่พิมพ์ก็ไม่มีทุนลงของนะคะ มีแค่500หรือว่า 1,000อย่างเงี้ย เราก็ไปลงกำไรได้ขายได้มาเราก็เก็บ ส่วนทุนเราก็เอาไปลงทุนต่อนะคะ โอเคค่ะ ไม้ละ10 บาท ใหญ่มาเลอเลยนะคะ นี่ค่ะ ขายเดี๋ยวพ่อค้าก็สวยงามไหมคะเนี่ย เสียบใส่กะละมังเวลาเราไปเรียงขึ้นตู้มันจะได้สวย มันจะได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวพ่อค้ามาตัดลูกชิ้นหมูต่อนะคะ วันนี้พี่พิมพ์ลงลูกชิ้นหมู2 โลมา ถุงละครึ่งกิโลนะคะ ลูกชิ้นหมูอันนี้อร่อยมากทุกคน ยำก็อร่อยนึ่งก็อร่อย ลูกใหญ่มาเลอเลยค่ะ ลูกใหญ่มาก อันนี้พี่พิมพ์จะเสียบ4ลูก10บาทนะคะ กำไรดีค่ะทุกคน ขายไม้ละ10บาท เสียบไปเลยจ้า เสียบให้หมดเลยจ้า ลูกชิ้นทอดก็ทำเป็นงานครอบครัวได้นะคะ เสียบไปเลย เสียบเรื่อยๆจ้า เสียบให้หมดนะคะ ขายลูกชิ้นมันต้องมีทำเลดีๆนะทุกคน ยิ่งถ้าหน้าเซเว่นยิ่งขายดีนะคะ ค่าเช่าหน้าเซเว่นก็จะอยู่ประมาณ 3,000 ต่อเดือนนะคะ แล้วก็จะเป็นตามโรงเรียนอย่างนี้ ลูกชิ้นขายดีนะ เป็นหมู่บ้านก็ได้ หมู่บ้านแบบคนอยู่เยอะๆ โอกาสขายดี พี่พิมพ์ขายหมดทุกวันนะทุกคน แต่อันนี้พี่พิมพ์ทำคลิปขึ้นมาให้ทุกคนดูนะ แต่ พี่พิมพ์ลงจริงๆอะเยอะกว่านี้นะคะ พี่พิมพ์อยากจะบอกทุกคนว่า กว่าพี่พิมพ์จะประสบความสำเร็จหรือว่า จะมีลูกค้าที่แบบว่าติดเราอะ ใช้เวลานานมากนะคะ บางครั้งก็ บางครั้งก็มีเน่ามีเสียบ้างนะคะทุกคน พี่พิมพ์ก็ต้องทิ้งนะคะ ตอนเริ่มขายใหม่ๆแบบไม่รู้จักว่าจะเก็บยังไงใช่ไหมคะ ทุกวันนี้ดีมากเลย อยากรู้อะไรก็เข้าไปดูใน YouTube ได้ เนี่ยไม้ละ10 บาทใหญ่มากเลยทุกคนเห็นไหม 4 ลูก10 บาท เนี่ย 4 ลูกใหญ่มาเลอเลยพี่พิมพ์ลงวันหนึ่งเสียบคนเดียวไม่ทันนะคะ ต้องเสียบ2คนนะคะ ลูกชิ้น พ่อค้าก็เสียบไว เสียบไวมากก็ไม่ดีนะ เดี๋ยวเสียบมือตัวเองพอเสียบเสร็จแล้วเราก็เอาใส่กะละมังไว้นะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะนับต้นทุนออกนะคะ เพราะว่าเสียบเสร็จแล้วนะทุกคนนะ มาดูกัน พี่พิมพ์จะนับต้นทุนออกแล้วก็จะหักกำไรว่าได้เท่าไหร่นะคะนับไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์มาบอกยอด เดี๋ยวบอกกำไรว่าได้เท่าไหร่นะคะ นับไปเลยค่ะ นับไปเลยค่ะ ขายลูกชิ้นมันต้องใจรักนะทุกคนนะนับไปเลยจ้ะ นับให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ยกไว้ก่อนนะคะ ยกวางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนับกะละมังใหม่ต่อนะคะ อันนี้กะละมังที่2นะคะ นับต่อเลยค่ะ นับไปเลย นับไปเลยค่ะ อันนี้ปูอัดออสการ์นะคะ นับไปเลยจ้า วันนี้พี่พิมพ์ลงปูอัด3ถุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้หมูนะคะ เต้าหู้หมูไม้ละ10บาท ใส่4ลูกเหมือนกันค่ะ นับเข้าไป วันนี้ลงเต้าหู้หมูก็ประมาณ2ถุง ถัวๆกันมา อันนี้ก็จะเป็นทอดมันนะคะ สีส้มๆ ทอดมันกุ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ปลาแผ่นนะคะ แผ่นเขาจะสี่เหลี่ยมยาวๆแบบไอติมนะคะ นับใกล้เสร็จแล้วนะทุกคน ไป2กะละมังแล้วค่ะ อันนี้กะละมังที่2นะคะ กะละมังที่3มาเลย นับต่อเลยค่ะ กะละมังที่3นับต่อเลย อันนี้เป็นลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นปลาพี่พิมพ์จะใส่3ลูก10บาทนะคะ เพราะว่าลูกชิ้นปลาก็ขึ้นราคาแล้ว ทุกคนจะใส่4ก็ได้นะ แล้วแต่ต้นทุน ต้องดูลูกค้าว่า เขามีกำลังซื้อหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาไม่มีกำลังซื้อก็ใส่4ไปเลยนะคะ แต่พี่พิมพ์ ขายได้อยู่แล้ว เพราะว่าพี่พิมพ์อยู่แหล่งคนแบบลูกค้าเขาต้องการซื้อ เขามีแรง เขามีแบบ แรงซื้ออะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโบโลน่านะคะ เป็นยอพริก ยอพริกกลมๆ เราใส่สีลูก นะ กลมๆ แบนๆ นะคะ สีลูก10 บาทนะคะทุกคน นี่ค่ะ นับไป นับไป แล้วก็จะมีหนังกรอบด้วยนะคะ หนังกรอบ นะ 10 บาท 10 บาท ขายไปเลยค่ะ ขายไปเลยจ้า ไม้ละ10 บาท 10 บาทนะคะ นี่พี่พิมพ์ก็ นับไปเรื่อยๆนะคะ นับเป็นสีเป็นสีไปเลยค่ะ อันนี้เป็นหนังกรอบนะคะ ในมือพี่พิมพ์นี่เป็นหนังกรอบ หนังกรอบบิ๊กๆนะคะ นับไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นับไปเลยจ้า พี่พิมพ์เลี้ยงลูกจนโตจน ขึ้น สายอาชีพนะคะ ก็ขายลูกชิ้นนี่แหละค่ะ อันนี้กะละมังที่3นะคะ กะละมังที่3ค่ะ ยกไปเลย มีคนเรียงต่างหากนะคะ คนเรียง เขาก็เรียงอยู่ข้างนอกนะคะ วันนี้อยากมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ยกวางไว้เลยค่ะ กะละมังที่4นะคะ นับต่อเลยค่ะ อันนี้เป็นไส้กรอกแหลมทองนะคะ เขาเรียกค็อกเทลนะคะ 5 ลูก10 บาท 5 ลูก10 บาททุกคน นับไปเลย นี่ค่ะ นับไปเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นต้นทุนนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์เขียนใส่ในนี้ให้แล้วพี่พิมพ์จะให้ทุกคนดูนะ ต้นทุน 1,400 นะคะทุกคน 1,400 นะคะ อันนี้เป็นปูอัดออสการ์นะคะ 1,400 พี่พิมพ์ก็จะ แยกกำไรออก กำไรก็จะได้อยู่ประมาณ 1,600 กว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะทุกคนนะ ถือว่าได้เยอะอยู่นะคะ ทุกคนอยากขายก็ขายได้นะคะ ทุกคนนะ สนใจอยากขายก็ขายเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ต้นทุนนะ 1,400 นะคะ 1,400 นะคะ โอเคทุกคน วันนี้ก็พี่พิมพ์ก็มาทำคลิปให้ดูแล้วนะคะ คลิปนี้ก็พิมพ์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนนะ ได้กำไร 1,600 นะคะ บ๊ายบายค่ะ